สวัสดีค่ะ ปั้นเป็นนักกิจกรรมบำบัดค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำท่านวดบริหารกล้ามเนื้อการกลืน เพื่อคงความสามารถและก็ฟื้นฟูภาวะกลืนลำบากค่ะ เนื่องจากว่าภาวะกลืนลำบากสามารถพบได้บ่อยในผู้ป่วยโรคต่างๆ อย่างเช่น โรคสมองเสื่อม โรคพาร์กินสัน โรคหลอดเลือดสมอง หรือว่าผู้ที่ให้อาหารทางสายยาง หรือแม้กระทั่งในผู้สูงอายุเองก็สามารถพบได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยการที่เรานวดบริหารกล้ามเนื้อการกลืน ก็จะช่วยป้องกันการสำลัก ไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำหรือน้ำลาย แล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมรวมถึงการกระตุ้นการรับความรู้สึกทั้งภายใน แล้วก็ภายนอกช่องปากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มท่าแรกนะคะ จะเป็นท่านวดริมฝีปาก เพื่อช่วยให้ริมฝีปากปิดสนิทมากขึ้น แล้วก็ป้องกันน้ำลายไหลค่ะ ท่าแรกให้วางมือกลางริมฝีปากและนวดในทิศทางลงค่ะ ส่วนริมฝีปากล่างให้นวดในทิศทางขึ้น จากนั้นปัดเร็วๆรอบปากค่ะ ต่อมาให้นวดเป็นก้นหอยเล็กๆวนรอบๆปากค่ะ และนวดแก้มเป็นวงกลม ไปด้านหน้า และก็กลับด้านหลังค่ะ ต่อไปเป็นท่าบริหารขากรรไกรนะคะ ให้จับขากรรไกรแล้วก็หมุนเป็นวงกลมไปทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะ ต่อมาให้นวดทางด้านใต้โคนลิ้นนะคะ นวดเป็นวงกลมเหมือนกันค่ะ ไปข้างหน้ากลับด้านหลังค่ะ จากนั้นก็นวดบริเวณคอหอยให้ใช้2นิ้วนวดขึ้นด้านบน ถ้านวดบริหารการกลืนนะคะ สามารถนวดได้ 20-30 ครั้ง แนะนำให้ทำก่อนเวลาทานอาหารเช้ากลางวันเย็นได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นท่านวดกระตุ้นกล้ามเนื้อภายในช่องปาก เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม แล้วก็กระตุ้นการรับความรู้สึกภายในช่องปากค่ะ ให้ใช้เป็นสวอปแห้งหรือว่าไม้พันสำลีในการนวดกระพุ้งแก้มและลิ้น หรือในบางกรณีเนี่ยสามารถนำไปจุ่มน้ำเย็น น้ำแข็ง หรือว่าน้ำที่มีรสชาติเปรี้ยวได้ค่ะ เพราะว่าจะช่วยกระตุ้นการกลืนได้ดีขึ้น เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ ให้นวดกระพุ้งแก้มนะคะ เป็นวงกลม ไปข้างหน้า แล้วก็กลับข้างหลัง ทำทั้งสองฝั่งเลยค่ะ จากนั้นนวดลิ้นไปทางซ้าย ขวา และดันขึ้น ถ้านวดกระตุ้นกล้ามเนื้อภายในช่องปาก ควรทำท่าละ 10 ครั้งค่ะ แนะนำให้ทำเช้ากลางวันเย็นก่อนเวลารับประทานอาหารได้เลย ส่วนท่านใดที่สงสัยว่าบุคคลใกล้ชิดอาจมีภาวะกลืนลำบาก แนะนำให้ปรึกษาแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูและนักกิจกรรมบำบัดค่ะ ขอบคุณค่ะ